ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับ นี่คืออาจารย์ก็ได้กลับมาตำหนัก ที่ป่าช้าศรัทธาธรรมนะครับ ได้เอากล้วยมาจากจังหวัดหนองคาย สิได้ไปกองกฐินเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อยู่บนรถอาจารย์ เมื่อคืนอาจารย์ก็ได้เสี่ยง เลขมงคลกับฝันดีนิมิตดี อาจารย์ก็นิมิตดี บาดนี้อาจารย์ได้กลับมาตรงนี้ โดยพระเดชพระอาจารย์ได้กลับมาสถานที่ตรงนี้ พระเดชพระคุณเพิ่นก็ฝันดี เดี๋ยวจังได้ไปเบิ่งเพิ่นฝันเห็นกอท่อรถเด้อพ่อพี่น้อง ตามอาจารย์มาเด้ออาจารย์ที่ได้พาไปเบิ่ง ครับ นี่คือพระเดชพระคุณเพิ่นฝันเห็นรถเพิ่นฝันครับมี9825เด้อกอท่อนะครับพ่อพี่น้อง ก็ให้ลองไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งครับ อันนี้คือแนวทางเด้อพ่อพี่น้อง ก่อนเฮาสิลงทุนก็คิดเบิ่งก่อนครับเฮามักตัวใดชอบตัวใดก็จัดได้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่ก็คือพระเดชพระคุณเพิ่นฝันเห็นเพิ่นอาจจะเพิ่นก็บอก ผมเขามาเบิ่งก่อท่อรถเก๋งเพิ่น มันเป็น 9825 ครับพ่อพี่น้องนะครับ ครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้อาจารย์ก็ได้มา จังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วงเด้อพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้อาจารย์ก็ได้มาณสถานที่ตรงนี้ อาจารย์ก็ได้ ไปเฮ็ดโรงทานอยู่ที่เขตจังหวัดหนองคาย อาจารย์ก็ได้เอากล้วยนะครับเด้อมาใส่ กองกฐินเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นกล้วยครับพี่น้องนะครับเฮ็ดหยังก็ต้องเป็นของกล้วยนะครับ พออาจารย์เอาใส่รถมาก็สิไปใส่ กองกฐินให้เด้อผู้ทำบุญมามื้อนี้ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ ก็ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำรวย ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขสุขคนนะครับ เด้อมื้อคืนนี้ อาจารย์ก็ฝันนิมิต นะครับ ในความฝันของอาจารย์นี่ อาจารย์ก็ฝันว่าเขาเนี่ยมาให้เต็มกระตาพ่อพี่น้อง ถือว่าฝันดีครับพ่อพี่น้อง และหวยปู่8ศอกนะครับ เฮากับเบิงเอานะครับ ก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ได้บอกพ่อพี่น้องแล้วว่าหวยปู่เพิ่น ที่เพิ่นเขียนให้มันสิเป็น 693 ครับ แล้วก็ข้างล่างเพิ่นสิเขียนไว้เป็น4โตนะครับ5360ได้พ่อพี่น้องนะครับ ก็ลองวิเคราะห์เบิงพิจารณาญาณเบิงแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์ก็นิมิตดีฝันดีได้ นิมิตฝันว่าที่อาจารย์ได้เสี่ยงหวย นะครับเสี่ยงเลขมงคลนะครับ ก็คือ 581ฝันว่าได้กราบพระริยเจ้าพ่อพี่น้อง แล้วก็พอไปกราบเพิ่นแล้วเพิ่นก็เอาสาดให้ผืนหนึ่ง นะครับสาดผืนหนึ่งอาจจะเป็น94ก็ได้93ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์กันตีอาจารย์อาจจะเป็น5 93 594หรือ693 694ก็ได้พ่อพี่น้องนะครับ ก็ลองวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับนะงวดนี้ เมื่อคืนอาจารย์ก็ได้ไปเสี่ยง ตาอาจารย์ก็เสี่ยงแล้วก็ฝันในนิมิตก็สิได้แปลออกให้พ่อพี่น้องได้ชมกัน นะครับ นะครับ ครับ นี่แหละครับงวดวันที่16นะครับอาจารย์ก็เด่นไว้ก็คือ693 53พ่อพี่น้องนี่เป็นหวยปูที่เพิ่นเขียนให้ นะครับตัวนี้ก็เป็น6160ครับพ่อพี่น้องนี่ก็504นะครับ8581ครับพ่อพี่น้องนะครับ ตัวฉีดไว้เป็นตัวเด่นไว้เด้อพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยสุขุสุขคนเนาะครับเนาะ ครับมือนี้เป็นมือรวย งวดวันที่16พฤศจิกายน2566ครับพ่อพี่น้องนะครับ ในนิมิตอาจารย์ก็ฝันดีมาตั้งแต่ที่แรกๆพุ่นละครับ ก็ฝันดีเมื่อคืนมันก็เอาเนี่ยใส่กระตามาให้ครับ นะครับ ฝันงวดแรกก็ฝันว่าเพิ่นมาซื้อของน้ำ160 บาทอาจารย์ก็ตีไว้อันนี้หวยปู่8ศอกก็มีอยู่693นะครับ แล้วก็มี5360ครับพ่อพี่น้อง5360อันนี้เป็นในนิมิตนะครับที่อาจารย์ได้ไปเสี่ยงเบิ่งก็คือ581นะครับเมื่อคืนเขาก็เอาปืนมาให้1กระบอกมี3ลูกลูกหนึ่งก็ล่นลงไปพ่อพี่น้อง นะครับเพื่อสิเป็น82ก็ได้เด้อครับพ่อพี่น้องเด้อเพราะว่า ลูกปืนล่นลงเด้อพ่อพี่น้องก็ อาจารย์ก็ได้เสี่ยงอีกตัวหนึ่งก็เป็น614ครับพ่อแม่พี่น้อง614ก็ได้เสี่ยงไว้นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่แหละครับเป็นโค้งสุดท้ายเฮา เอาถ้าเป็นบุญเป็นบารมีปู่เพิ่นให้เพิ่นก็ให้เฮา3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยสุขุสุขคน งวดนี้นะครับมือนี้ ครับ ก็ขอให้โชคดี ฝากบุญฝากกุศลพออาจารย์ก็เหลือกองกฐินอีก2กอง นะครับอาจารย์ได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้ปู่8ศอกเพิ่นให้เล่าเทพเทวดา3กองนะครับ ก็มีวันที่24 25 26 27นะครับเด้อเป็นโค้งสุดท้ายเฮานะครับจังไดก็ต้อง โชคดีนะครับอาจารย์ก็มั่นใจ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน นะครับ ลองไปวิเคราะห์เบิงพิจารณาญาณเบิงเด้อพ่อพี่น้อง โค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย ก็อย่าลืม14นำเด้อพ่อพี่น้องนะครับอาจารย์กับพ่ท่านได้เขียนให้ นะครับเอา นะฮะอาจารย์จะบอกพ่อพี่น้องเนาะครับมันมาจังสั้น นะครับเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็ฝันเห็นรถเจ้าของกท3104นะครับพ่อพี่น้อง ฝันเห็นรถแล่นนำรถผู้อื่นขับผู้ที่พ่อพี่น้อง แล้วเขาก็เอาปืนมาให้หนึ่งกระบอกลูก3ลูกนะครับ ลนลูกหนึ่งครับพ่อพี่น้อง เอาจังไดก็ขอให้โชคดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้โชคดี ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อ กะ14ก็อย่าลืมเด้อครับซื้อทิ้งไว้นะครับเด้อ14ซื้อทิ้งไว้ ขัน0กับ05 06 04พ่อพี่น้อง นะครับเอาถ้าตัวเด่นกับตัวที่อาจารย์ขีดไว้เด้อพ่อพี่น้องก็ขอให้โชคดีร่ำรวยปังปังวันนี้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมาสาธุรวยรวยสาธุรวยรวย